ครับสวัสดีครับ อีสานบ้านพระยืนก็ มาอีกแล้วนะครับน้องมื้อนี้ก็ลมหนาวสีวอๆเข้ามาแล้วก็สิมาลองดักอีโต่งลองเมืองเงินสิเป็นจังได ปลามันสิลงบ่ หน้าหนาวลมสีวีมาปลาคือสิลงดีแท้ มาลองเมืองก่อนดักอีโต่ง รับคลิปนี้สิพามาลองเมืองดักอีโต่งนะครับเนาะสิเป็นแบบใด เขาดีๆนะ หน้าหวยเด้พี่น้องหน้าเฮาล่ะใส่รถบ่แพงดอกเพิ่นทางนี้เพิ่นบ่แพง เอาครับนี่ก็ สีค่ำๆแล้วเดี๋ยวก็กลับบ้านก่อนเดี๋ยวดึกๆจังหน่อยยังมายามอีโต่ง ถ้าค่ำๆจังหน่อยกันเดี๋ยวไปเอาเบ็ดมาใส่นำก่อน เดี๋ยวมารอมาเบิ่งผลงานครับ ว่าสิเป็นจังไดใส่อีโต่ง พี่น้องมายามอีโต่งครับ ไปครับเอ๊ะดึงขึ้นมา ลมบ่ค่อยดีว่าน้ำเศร้าน้ำมันไหลค่อยไปตัวนี้ คือบ่เนาะบัดนี้ ดึงดักแหมบัดนี้ ยังไง
หอย
มันบัก10 โลนี่ดึงขึ้นบ่ล่ะหอยคือหยัง
ไล่ดูอันนี้
ไล่วงขอบมันลงไปดีๆก่อนนะขอบเครื่องลงก่อน
โอ้
นะมันปลาเนี่ยออกไป ตัน
ไปเอาดิ เอายกนะ
คือว่าอะไร เสียงโกกากโกกากนี่มีเจ้าหอยตัวหนึ่งไหม
ปูเยอะอยู่
จับอีปูจับอีปูเอาถุงมา
ปูมันจะเดินแล้วนะ
โอ้หอยพี่น้องหอย
โอ้ยปลาช่อนไง นะ
เอ้าปลา
อุ้ย
ปลามีอยู่พี่น้องปลามีอยู่
ใช่เหรอ อ้าวเรียบร้อย
ปลา
เอาปูไปละ มาเร็ว
ปูเยอะอยู่นะ
ปลาครับปลา พอได้อยู่ครับพอได้อยู่
อุ้ยหอยอะไรหอยเชอรี่เหรอ
ปูไป
หอยเชอรี่เหรอ
โอ้ ได้อยู่ครับได้อยู่ ได้อยู่ปลานี่
นี่
เดี๋ยว เห็นยัง
เอาทำอะไร
เอาให้ตะพบเลย
เอาทำอะไร
เราไม่เอาทิ้งนะ
ไม่เอาหรอก
เออปลาเข็งคือว่าเขาว่าปลาน้อยคือว่าลงวะ ว่าในร่มดีเลยวะ
ไม่ใช่ปลาช่อน ผลงาน
ครับ ใส่ไอ้อีโต่ง เศร้าเลย น้ำมันบ่ แห้งนะครับน้ำบ่แห้งมันลงมาค่อยๆ มันก็บ่ทันได้ลมหนาวปานใดดอกสิอันนี้กันเลยพาพี่น้องมาใส่ลองมึงว่ามัน สิคือบ่ว่า มันก็ บ่ได้ปานใดดอก ได้ปลาคอสองตัว เจ้าหอยครับหอยหลาย สำหรับคลิปนี้ ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ดักอีโต่งเนี่ย เดี๋ยว หนาวก็นี่ก็สิ มาดักให้พี่น้องเมืองใหม่ก็คือสิ แม่นความอยู่ ฝากกดติดตามนี้นะครับอีสานบ้านพระยืน